สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุนปุนดากิมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดธรรมดา โดยมี น้องคนนึงเขาเชิญมาเขาชื่อว่าน้องซับเขาอายุประมาณ สิบสองมั้งไม่สิบสองก็สิบสามไม่สิบสามก็สิบสี่เออเดามวนหมดแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่ โดยเกมเราก็เจอคู่รักซึ่งเป็นทีมเราเองเอนโซกับอายาช่างเหอะ มีคู่รักแล้วไงเราก็มีคู่รักเหมือนกันเราจะไปอิจฉาทำไม แล้วก็มีคู่รักนะ แต่ skin ก็โตตึงกันอยู่นะในทีมเราอะ legend สาม limited หนึ่ง very good ฝั่งข้าก็มีมีน่ายูเอ มีวูคองซีนฟูมังกี้อีโวระดับสองแล้วก็มียอน limited แล้วก็มีลิเตอร์ skin เอส เอส skin season นะคะทุกคน โดยครั้งนี้เราจะมาเล่น mage นะคะทุกคน ทุกคนไม่ค่อยเห็นเราได้เล่น mage ใช่ไหมล่ะ เห็นแต่เราเล่น carry เนาะแล้วก็เล่นโรมิง แต่ไม่ค่อยได้เห็นเราเล่น mage อย่างนั้นเกมนี้ตอนนี้ คลิปนี้เราก็จะมาเล่น mage ให้ดูกันนะคะทุกคน เล่น mage นะ ใช่แล้ว แล้วจะได้จ้าฉันจะเล่น mage ให้พวกนายดูเอง คู่รักนะฉันรู้แล้ว โอ๊ยอายากูอายาฉัน อายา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  โทษโทษทีโทษที ที่เราอัดคลิปช้าเพราะว่าเราท้องเสียทุกคน กินกะเพราปุ๊บท้องเสียปั๊บ มันล็อกบ่ได้ มันบ่มี ulti เอาบ่มี ulti เนี่ย สวย ลิงมาลิงมาไม่เอาเลย ลิงมาลิงมาไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ สวยสวยสวย เราก็ทำได้แค่วางกับดักนะคนเพราะว่าตอนนี้มันช่วง ช่วงต้นเกมอยู่ยังไม่ค่อยมีของนะจ๊ะแล้วก็เลยไม่อยากห้าว ถ้าถามว่าทำไมเราไม่อัดในคอม คือเราไม่ถนัดในคอมเลยคน ถ้าแต่อัด อาร์ วี ในโทรศัพท์นะจ๊ะ ไงจ๊ะยูเอะจ๊ะจะเอาปะล่ะ เอ็นโซมึงเดินมาดิฉันจะ โชวิ อีกไม่นานก็จะวันวันตรุษจีนแล้วนะจ๊ะทุกคนทุกคนได้ไหว้ปะ บ้านเราไหว้แน่ สวยฮะ ได้กินขนมเข่งแน่ๆเลยบอกตามตรง เอ็นโซสตุยฮะ สวยฮะ เหมือนฉันมาเล่นโรมิงไงไม่รู้ แลกๆกันไปนะจ๊ะนายจ๋า ฉันตายแกก็ต้องตายแลกๆกันไปจ้า ฉันไม่โกรธฉันไม่เกลียดหรอกนะที่ฉันตาย เฮ้ย
ถอย
ปล่อยเฟยถอยเฮ้ยใจเย็น ไอมีน่า ไอมีน่า จองนะจองผลาญนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยด้วย
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเอาว่ะ เวรกรรมละ เอาปะล่ะแวน แวนเอาไหม โอ๊ยมันเอามันกระด้งมันกระเด้ง ฉันเบื่อยูเอว่ะทุกคน ไม่อยากห้าว โอ๊ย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 ไม่เอาไม่เอา ไปก็ได้ ตีไม่แรงอ่ะเลยต้นเกม
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
แต่เลเกมโคตรแต่เลเกมแรง แน่
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยยูไอวูคอง เย็นโว้ยเย็น อืม ลาปากไปดิอ้าวโดนละมันเก็บหมดเลยแวน
An enemy has been defeated.
โจมตี ริกเตอร์
มันเอาหมดเลยว่ะ
Team has destroyed a tower.
อืม เวรกรรมแล้วกู ชิบเป่งแล้วฉันอุ้ยไงจ๊ะแม่น่ามีเอะนะ ไปไปไป อายากลับกรงไป อืม แฟนมาวะ โอ้ย เหมือนจะเอาอะ ไปดีกว่า โอ้ยแวน
Defeated. You have defeated an enemy. Your team has
สวัสดีจ้า
ถูกโจมตี
ย่าแต่ย่าน้อย ไม่ต้องมาทำหน้ามึง
Tower has been destroyed.
จงไม่ตัวเองอยู่ในอันตรายก็จะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
ดีจ้านายจ๋าสวัสดีฮะฟูมาดิ ดีจ้าฮัลโหล
Defeated.
โอ้ย ย้อนมาว่ะ โอ้ งามเข้า อุ้ยอุ้ย
Your team has
อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บนะเว้ย
Onslaught.
มันเจ็บ นานๆนะรู้ไหม
กำลังไปกันบ้านก่อน สุดยอด Triple
สวยไอ้สวยเอนโซ
ดีมาก Nice assist. Nice assisting. Dragon ไม่อยากจะเชื่อ
ขอบล็อกความหน่อยแล้วกัน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
คาแรคเตอร์ที่เขาว่าแรงว่าแรงค่ะ
ถูกโจมตี Have defeated an enemy. Legendary.
สวย
เจ๋งแจ๋ว Bloodbath. Nice assist.
ฟอริลัมเก่งมาก
Dragon and Slayer.
ต้องจัดการกับเจ้ายังไง
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer ได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไหนวะศัตรู ไม่เห็นจะมีเลย
ไม่อยากจะเชื่อ กลับไปกันบ้านก่อน
ขอบัฟหน่อยดิ ไม่มีบัฟอีก
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าทอไว้ได้
Where are you going? You have been defeated. You have defeated an enemy. Dominating.
ตายซะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ข้าคิดแผนใหม่ออกแล้ว
An ally has been defeated.
เป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ จงอย่ากระพริบตา
Legendary!
อืม เจะเออยู่ไหนนะ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ
Legendary!
ว่างเปล่าซะ จุดจบกำลังเรียกหา
You have been defeated.
มันมาทั้งตี้อ่ะ แล้วฝั่งเรามันไม่ดูป้อมอีก พระเจ้าจอร์จยอดมากแม่
Legendary!
เอ้ย ตีไม่เข้าโว้ย อ๋อ บูมสติ๊กแม่งเลยแล้วกัน
Legendary!
ข้าคิดแผนใหม่ออกแล้ว
โอ้ยจะแตก
ถอยก่อน
ข้าเพิ่งจะเริ่ม
An enemy has been defeated.
นี่แหละเจ้าคิสซี่มาแฮแล้ว
สุดยอด
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อือหือ
Legendary!
หมดตี
Legendary!
หมดตี
ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ จงอย่ากระพริบตา ข้าเพิ่งจะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Legendary!
ได้เลย
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
An ally has been defeated.
มันฟิกเข้ามาอย่าง นี้
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีศัตรูเลย
Legendary! Double kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
มันตีป้อมบ่ได้
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
Legendary!
มาเริ่ม
Double kill!
สุดยอด
Triple kill! Quad kill!
โหดเกิน
ให้เพื่อนมันจบไปทุกคน ส่วนเราก็อินฟาร์ม
ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ป้อมศัตรูแตกแล้ว สุด
Your team has destroyed a tower.
ดีมาก
เราไม่มี damage ด้วย
ไม่มี
An ally has been defeated.
เอาไว้ได้
Legendary!
โอเค จบคลิปค่ะทุกคน
Victory!